คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Runner's Journey Podcast นะครับ ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะฮะ ใกล้จะ สามร้อย ตอนเข้าไปแล้วนะครับ ก็เจอกันเป็นตอนสั้นๆนะครับ ไปเจอนั่นเจอนี่มา อ่านนั่นอ่านนี่มา แล้วก็เอามาฝากกันนะครับ วันนี้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ Afterburn นะครับ Afterburn คืออะไร Afterburn ก็คือออกกำลังกายจบ แต่เบิร์นพลังงานยังไม่จบนะฮะ Afterburn ก็คือช่วงที่ร่างกายยังคงเผาผลาญพลังงานต่อไปได้สูงกว่าอัตราปกตินะครับ ถึงแม้ว่าเราจะหยุดออกกำลังกายไปแล้วก็ตามนะฮะ เราก็จะได้ประโยชน์จาก Afterburn ในการลดน้ำหนักนะฮะ ซึ่งโหดีมากเลย ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับว่า Afterburn เนี่ย เราจะมีได้ยังไงนะครับ ข้อแรกนะฮะ มันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นในการออกกำลังกายครับ เขาแนะนำให้เราซ้อมวิ่งหรือ workout แบบ HIIT นะฮะ HIIT ก็คือ High Intensity Interval Training นะครับ เราต้องทำแบบนี้บ้างนะฮะในระหว่างสัปดาห์เพื่อให้เกิดผล Afterburn นะครับ ข้อที่สองก็คือ strength training นะฮะ ก็มีส่วนช่วยทำให้เกิด afterburn ได้นะครับ เช่นพวกออกแรง แบบ ยกน้ำหนักนะครับ ออกแรงต้านนะฮะ body weight นะฮะ พวกนี้ทำให้เกิด afterburn ได้นะครับ ข้อที่สามก็คือระดับความฟิตก็มีผลนะฮะต่อการเกิด afterburn นะครับ เพราะว่าคนที่ฟิตเนี่ยก็จะเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่า เนื่องจากพอเขาใช้ ความเข้มข้นที่สูง แล้วก็ระยะเวลาในการออกกำลังกายที่มากกว่า สองอย่างนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิด afterburn นะครับ ข้อที่สี่นะฮะ afterburn ไม่ใช่ปัจจัยเดียวในการลดน้ำหนักนะครับ เพราะแคลอรี่ที่เผาผลาญส่วนใหญ่จะใช้ ในช่วงที่เรากำลัง work out นั่นเองนะครับ ผลของ afterburn เป็นเพียงแค่ผลพลอยได้นะครับ และแน่นอนว่าอาหารเอ่ย การพัก แล้วก็การใช้ชีวิตระหว่างวัน ก็มีส่วนสำคัญสำหรับการลดน้ำหนักด้วยนะครับ วันนี้เราคุยเกี่ยวกับ afterburn ก็เลยอยากจะลองเอาตัวอย่างของ cardio workout นะฮะ เพื่อสร้าง afterburn มาฝากกันนะครับ มาดูแบบแรกกันนะฮะ แบบแรกเนี่ยผมทำบ่อยนะฮะ เพราะว่าโค้ชให้โจทย์มาบ่อยนะฮะ ก็คือการทำ rolling interval นะครับ rolling interval คืออะไรนะฮะ มันคือการฝึกวิ่งด้วยน้ำหนักนะฮะ ปานกลางนะครับ ค่อยๆเพิ่มไปที่ความหนักนะฮะ แล้วค่อยเพิ่ม ไปที่ความหนักมากนะฮะ ด้วยการใช้สองอย่างร่วมกันก็คือใช้สปีดแล้วก็ความชันนะครับ ถ้าเราใช้ลู่วิ่งซ้อมใน session นี้ก็จะสะดวกมากนะฮะสามารถทำเป็นเซตๆได้ เรายกตัวอย่างนะฮะการทำนะครับเช่นนะฮะเราทำสามเซตนะครับ โดยที่จะมี jog นะฮะพักระหว่างเซตด้วยนะครับเรามาดูที่เซตหนึ่งกันก่อนเนาะ เซตหนึ่งเนี่ยเล่นกับความชันนะฮะ ค่อยๆไล่ความชันนะครับค่อยๆไล่ความหนักโดยใช้ความชันนะครับเป็นปัจจัยนะครับจาก ความชันระดับห้านะครับไปเจ็ดแล้วก็ไปเก้านะครับนะฮะ อันนี้ห้าไปเจ็ดไปเก้าเนี่ยตัวเลขนี้ก็คือระดับความหนักเนาะ หนักจากศูนย์ถึงสิบนะไม่ใช่ไม่ใช่ incline เนาะไม่ใช่ incline นะฮะเราอาจจะ incline ของเราสมมติมีศูนย์ถึง สิบห้านะฮะคือตั้งลู่วิ่งไว้ศูนย์ถึงสิบห้าเนี่ย ความหนักของเรามันก็แต่ละคนก็อาจจะต่างกัน ระดับห้าเต็มสิบ ระดับเจ็ดเต็มสิบระดับเก้าเต็มสิบของแต่ละคนเนี่ยอาจจะตั้ง incline ที่ความชันลู่วิ่งต่างกันนะฮะต้องลองไปปรับจูนแต่ ตีซะว่าเอาเอาตีไป incline ห้าแล้วกันหรือ incline เจ็ดแล้วก็ incline เก้านะครับก็ค่อยๆเพิ่มทีละ step นะครับอันนี้คือเซตที่หนึ่งเล่นกับความชันนะครับ เซตที่สองนะครับ เล่นกับ speed นะฮะ ค่อยๆเพิ่มไล่ความหนักด้วย speed นะฮะ speed ก็อาจจะ เหมือนกันก็คือไล่จากระดับความหนักจากศูนย์เต็มสิบเนี่ย ความหนักนะจากศูนย์เต็มสิบไล่จากระดับห้าเต็มสิบ ไปที่เจ็ดเต็มสิบไปที่เก้าเต็มสิบ สมมุติห้าเต็มสิบของผมมันอยู่ที่ speed ประมาณ speed เอ่อสิบนะ speed สิบก็ pace หกเนาะ ระดับห้าเนาะ speed สิบแล้วก็ไป speed สิบสองแล้วก็ไป speed สิบสี่อ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างของการไล่นะครับค่อยๆไล่ พอจบเซตสองก็ jog jog คลายนะฮะแล้วก็มาเข้าเซตสามเซตสามนี่ก็กลับไปที่เล่นกับความชันนะก็ค่อยๆไล่จากความชัน นะฮะด้วยความหนักที่เจ็ดไอ้ที่ห้าที่เจ็ดแล้วก็ที่เก้านะครับตัวเลขห้า เจ็ด เก้าเนี่ย มันคือตัวเลขของ ระดับความหนักที่วัดจากศูนย์ถึงสิบนะฮะอันนี้ต้องต้องต้องให้เก็ตก่อนแล้วเราก็ไปหาเอาว่าความเหนื่อยความหนักห้าเต็มสิบของเรามันอยู่ที่ความชันเท่าไหร่ ความหนัก ระดับเจ็ดเต็มสิบ มันอยู่ที่เท่าไหร่ ในอินคายของเราบนลู่วิ่งนะฮะก็ต้องไปหาของแต่ละคนนะฮะ ซึ่งอาจจะเป็น ห้า เจ็ด เก้า เนี่ยมันก็อาจจะตีได้ง่ายๆว่า ห้า นี่ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ maximum heart rate เจ็ด ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ maximum heart rate เก้า ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ maximum heart rate แบบนั้นก็ได้นะครับ ก็ไล่จากโซน สอง ไปโซน สาม แล้วก็ไปโซน สี่ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของการทำเซตนะฮะทำสามเซตนะฮะ ทีนี้ แต่ละเซตเนี่ยจะ เวลาเท่าไหร่ก็ต้องไปปรับจูนอาจจะเป็น สมมุติเล่นกับความชันเนี่ย ไล่จากระดับความหนัก ห้า ไป เจ็ด ไป เก้า เนี่ยอาจจะ อยู่ที่เวลาเป็นหลักเช่น สอง นาที หนึ่ง นาที อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา หรือ ดูจากระยะทางก็ได้นะฮะ อันนี้ต้อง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 ลองดูดูด้วยตัวเองนะฮะ ว่าเราสะดวกกับอะไรนะครับ หรือถ้าใครมี ที่พื้นที่ outdoor โล่งๆ ก็อาจจะสมมุติวิ่งขึ้นเนินอย่างเงี้ย ก็อาจจะดูว่าไปสุดเนินนะฮะ ไปสุดเนิน วิ่งด้วย speed แทนวิ่งด้วยความชัน เพราะเราปรับเรื่องความชันที่เนินไม่ได้ถูกไหมฮะ แต่ถ้าใครมีลู่วิ่งก็จะสบายเลยนะเล่นกับตรงนี้นะครับ ปรับลู่วิ่งก็ง่ายนะครับ นั่นคือเป็นการทำ rolling interval นะครับ อย่างที่สองนะฮะ Tabata training นะฮะ Tabata training ก็เป็น วิธีการซ้อมไปทำ workout อย่างที่เคยเล่าไปในตอนที่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีที่วิ่งหรือไม่สะดวกวิ่งนะครับ การทำ HIIT ที่เรียกว่า Tabata training ก็ช่วยให้มี afterburn ได้นะครับ หลักการฝึกนะฮะ หลักการฝึกง่ายๆก็คือ ฝึกหนักแบบเข้มข้นสุดๆนะฮะ น่าจะไปโซนห้านะฮะ โซนสี่ โซนห้าได้เลย ทำ ยี่สิบ วินาที แล้วก็พัก สิบ วินาที ทำซ้ำแบบนี้ แปด ครั้งนะฮะ เราก็ต้องเราก็จะใช้เวลาทั้งหมด สี่ นาทีนะครับ เป็นการฝึกแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ สามารถโหลดแอป Tabata ได้เลยนะฮะ มันจะมีแอป Tabata Pro แอปนะฮะ เป็น เป็นแอปที่ สอนท่าทางหรือใน Google ใน YouTube ก็มีเยอะ ตัวอย่างการทำ Tabata Training ท่าทางก็เราอาจจะใช้ push up body weight squat body weight ถ้าถ้า burpee ก็ได้ถ้า mountain climbers ก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะฮะ เช่น push up ยี่สิบ วินาที พัก สิบ วินาทีนะครับ ทำซ้ำแปดเซตเนี่ยมันก็จะได้ครบ สี่ นาทีนะครับ เราอาจจะต่อด้วยทำ เซตถัดไปเป็น squat นะครับ เป็น squat jump ก็ได้ เพราะจะหนักหน่อยนะฮะ squat ธรรมดาอาจจะไม่หนักถึงโซน ห้า นะครับ Squat ยี่สิบ วินาทีนะ squat jump ยี่สิบ วินาที พัก สิบ วินาที ทำครบแบบนี้ แปด เซต ก็จะได้ สี่ นาทีนะครับ อ่าแล้วก็อาจจะต่อด้วย ถ้ายังไหวอยู่ก็อาจจะต่อด้วย burpee นะฮะ burpee เป็น ยี่สิบ วินาที พัก สิบ วินาที ทำแบบนี้จนครบ แปด เซตนะครับ แล้วก็จบด้วยท่า Mountain Climber ยี่สิบ วินาที พัก สิบ วินาที ทำแบบนี้ แปด เซตจนครบนะครับ ก็เป็น workout ที่แบบ ภายใน สิบหกถึงยี่สิบ นาทีก็จบได้นะครับ ใช้เวลาน้อยอ่ามันก็จะได้ผลเรื่องของหัวใจด้วยและกล้ามเนื้อด้วยนะฮะ แล้วก็สามารถเอาไปพัฒนาความเร็วได้เพราะว่าเหมือนเหมือนฝึก วี โอ ทู Max นะครับ ทีนี้ สำคัญที่สุดคือความหนักของแต่ละคนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สภาพร่างกายของแต่ละคน พยายาม ประเมินร่างกายด้วย สกอร์ อย่างที่บอกก็คือ จากศูนย์ถึงสิบเนี่ยนะฮะ เราจะรู้ว่า ห้าเต็มสิบคือเท่าไหร่ เจ็ดเต็มสิบคือเท่าไหร่ นะเก้าเต็มสิบคือเท่าไหร่นะครับ พยายามใช้ตรงนั้นเป็นหลักนะครับ มันก็จะมันก็จะง่ายหน่อยในการ ในการไม่ต้องดูนาฬิกาหรือไม่ต้องดูไม่ต้องดู heart rate นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องกังวลด้วย เพราะเวลาเราทำเนี่ยเราจะรู้เลยว่าสมมุติเราวิ่งด้วย speed เท่านี้ หรือทำท่า burpee ด้วย speed เท่านี้ ทำด้วย range of motion ด้วยเท่านี้แบบ เต็เป็นเป็น full full burpee อะไรเงี้ย full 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 squat อย่างเงี้ยเราก็จะรู้เลยว่า ถ้าทำประมาณนี้นะฮะเราจะหนักประมาณ เก้า เต็ม สิบ หรือ เจ็ด เต็ม สิบ หรือ ห้า เต็ม สิบ นะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็สามารถเอาไปลองทำดูได้นะครับ จริงๆก็คือให้ทำแบบ HIIT มันจะช่วยให้เกิดการ afterburn นะครับ แล้วก็ afterburn ก็อาจจะไม่ใช่ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ ปัจจัยสำคัญที่สุดนะเพราะว่าอย่างที่เขาบอกไว้ว่า จริงๆแล้วเรา burn เนี่ย ระหว่างการ workout เนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ก็โฟกัสที่การทำ workout แล้วก็โฟกัสที่การ ทำแบบสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับ ก็จะดีนะครับ นั่นก็คือ เ, เรื่องที่เอามาฝากเกี่ยวกับการทำ afterburn เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับเรื่องของ afterburn แล้วก็ตัวอย่างของการทำ workout ที่ทำให้เกิด afterburn ได้นะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับ ก็ถ้าคนมีเวลาน้อยทำทำแบบ HIIT นี่ก็จะช่วยรักษาความฟิตได้แน่นอนนะครับ ได้ทั้ง หัวใจ ได้ทั้งกล้ามเนื้อนะได้ทั้ง afterburn นะครับ นั่นคือ ที่เอามาฝากกันสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ Runner's Journey Podcast นะครับ ติดตามฟังในตอนหน้าได้นะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็ Podcast ผ่าน SoundCloud Spotify นะครับ ไปกดติดตามกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Runner's Journey Podcast